อย่าเพิ่งกด skip นะฮะ วันนี้ผมมีอะไรดีๆมาให้ดู มันคือสิ่งนี้ HUAWEI nova เก้า ครับผม คือเขาบอกว่ากล้องมันดีมาก เนี่ยมันจะมี detail แบบว่า แต่ตรงเนี้ยมันตัดสินไม่ได้ เราต้องไปดูที่รูป เดี๋ยวเราลองถ่ายรูปกันดีกว่า เนี่ยมันก็จะแบบว่าเหมือนเป็น auto process ทุกอย่างมันก็จะคม ดีไซน์ ก็บาง ไม่เหมือนจอจอมันจะ curve ลงไปถึงข้างๆตัวเครื่อง เดี๋ยวเราลองมาเล่นพวกวิดีโอนะฮะในที่มืดดู มันจะมี stabilizer ในตัว ก็คือเหมือนว่า อ่ะเวลาเราสั่น มันก็ยังนุ่มอยู่ แล้วมันก็จะมีโหมด dual view นะครับ กดตรงนี้ เนี่ยมันก็จะสามารถเห็นสองกล้อง เราจะเซลฟี่ด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ เห็นแบบ สองจอ เปลี่ยนเป็นอีกกล้องหนึ่งซึ่งมันกล้องข้างหลังเนี่ย ได้สองกล้อง แล้วเขาบอกว่ากล้องมันอ่ะเหมือนถ่ายในที่มืดดีนะครับ เราลองถ่ายที่มืดกันดู แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ เรื่องของแอป แอป Gallery พวกแอปที่มันต้องใช้แบบว่าสำคัญสำคัญเลยอ่ะ มันก็จะอยู่ในนี้ทุกอย่างเลย ใครที่สนใจตัวเครื่องนะครับ ก็ลองไปดูที่ช็อปหัวเว่ยกันได้เลยครับวันนี้ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน